ดีครับคุณสันติสุขครับ
เมื่อสักครู่มีจดหมายเข้ามาเรื่องหวย
ก่อนถึงจดหมายเนี่ย คุณแมวนิกไทที่ไหนมาวันนี้สวยมากเลย
วันนี้มีท่านผู้ชมส่งเข้ามาต้องขอบคุณทางขอบคุณผ่านไปยังท่านผู้ชมที่ส่งเข้ามาด้วยนะครับ
มีผู้ชมส่งมาให้คุณคนเดียวเหรอ
ส่งมาให้อาจารย์ด้วย
อ๋อเหรอยังไม่ได้ให้ผมสิ
เดี๋ยวผมจะเอาให้เป็นเน็กไทสวยมากนะครับเป็นรูปช้างต้องขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ส่งเข้ามาด้วย
อ๋อ ชื่ออะไร
สงสัยท่านเห็นเน็กไทที่ผมใส่แล้วทนไม่ไหว ส่งอันใหม่มาให้ดีกว่า
ชื่ออะไรนะครับท่านผู้ชมที่ส่งมา
ผมจำชื่อไม่ได้จริงต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าท่านอยากจะให้พูดออกรายการหรือเปล่าแต่ขอบคุณนะครับได้รับแล้วแล้วก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
นะครับ ครับ
นะครับเป็นคนที่แสดงความเห็นเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็มีความคิดเห็นที่เราได้นำอ่านมาอ่านออกอากาศเป็นบางครั้ง นะครับจดหมายที่ท่านผู้ชมทางบ้านเมื่อสักครู่เรื่องหวย มีคำถามมาถึงอาจารย์ด้วยว่าอาจารย์คิดว่าประเทศไทยในวันข้างหน้าจะเป็นยังไงถ้าเกิดประชาชนในประเทศไปผูกพันอยู่กับหวยขนาดนี้
คือผมไม่ตอบตรงๆนะแต่ว่าผมคิดว่าตัวอย่างที่เล่าให้ฟังเรื่องคนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย
ครับ
ผมว่าให้แง่คิดที่ดีมากๆเลย
คนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างคือแต่ก่อนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างพอมีหวยบนดินก็เลิกขี่มอเตอร์ไซค์ไปเขียนเงินเอาหวยไปเขียนหวยเอาเงิน
แล้ว ไปคนเดินโพย
ครับ
ไปคนไปขายหวยใต้ดินที่มีอยู่บนดิน แล้วเดี๋ยวนี้พอไม่มีก็เลยกลับมาขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
รายได้น้อยลง
ผมคิดว่าประเทศจะเจริญเพิ่มมากขึ้น ผมไม่ได้
แต่เขาได้รายได้น้อยลงนะ
เขาได้รายได้น้อยลงแต่ประเทศจะเจริญเพิ่มมากขึ้นเพราะอะไร ผมคิดว่าที่ผมพูดนี้ไม่ใช่ด้วยอคติแต่ด้วยเศรษฐศาสตร์เลย
ครับ
หวยเนี่ยเวลาคุณไปเขียนโพยคุณไปทำงานเรื่องหวยเนี่ย
ครับ
คุณกำลังจะไปโอนเงินจากคนหนึ่งไปให้อีกคนหนึ่งโดยที่ไม่ได้ก่อให้เกิดการผลิตและบริการไม่ได้ทำให้มนุษยชาติดีขึ้นเลยคุณล้วงกระเป๋าคนหนึ่งไปให้อีกคนหนึ่ง
ครับ เอาเงินจากกระเป๋าคนที่มาซื้อหวยแล้วก็ส่งต่อไปให้รัฐบาลที่ขายหวย
แค่นั้นเองแล้วถ้าเวลาที่เขาได้เขาก็ไปเอาเงินคนไหนได้ก็ไปเอาเงิน จากรัฐบาลอีกจำนวนหนึ่งมา
ครับ
ตกลงเงินนั้นเป็นการเปลี่ยนมือกันเฉยๆโดยที่ไม่มีผลิตสินค้าและบริการ
อ้าวก็ผมได้เงินมาผมก็เอาไปจับจ่ายใช้สอย
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเงินเนี่ยมันไปโอนเงินจากคนหนึ่งไปอยู่ที่อีกคนหนึ่งเท่านั้นเอง
ครับแล้วถ้าขับมอเตอร์ไซค์ล่ะ
ซึ่งไปอยู่ที่คนเก่าเขาก็จับจ่ายใช้สอยเหมือนกัน
ครับ
แต่การมีอาชีพขับมอเตอร์ไซค์แม้จะมีรายได้น้อยกว่าคนเดินหวย แต่คุณได้ทำบริการทำให้คนเนี่ย
ครับ
เดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง
ซึ่งเขาอาจจะมีธุรกิจปะปังสำคัญก็ได้
ใช่แล้วเขาอาจกำลังไปขายของไปผลิตสินค้าไปส่งข้อมูลไปรวบรวมเช็คไปทำอะไรต่ออะไรได้เยอะแยะเลย
ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างการผลิตขึ้นทำให้มนุษยชาติดีขึ้นเพราะฉะนั้นตัวอย่างเนี่ยตัวอย่างที่เขาพูดเนี่ยนะครับเป็นรูปธรรมมากๆเลยแต่ถ้าคุณไปถามคนขี่มอเตอร์ไซค์เขาจะบอกว่า
ครับ ครับ
มีหวยก็ดีผมมีรายได้มากกว่าแล้ว เดือนหนึ่งเนี่ยทำงานเพียงแค่2 วันนอน28 วันรายได้ดีกว่า
ครับ
เห็นไหมครับถ้าคุณไปถามว่าเขาจะชอบแบบไหนเขาบอกหวยดีกว่า
ครับ
เพราะมนุษย์จะคิดถึงตัวก่อน ก่อนที่จะคิดถึงสังคม แต่ว่านักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาสอนมาให้มองภาพรวมของสังคมเสียก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับ
อย่างนี้ท่านผู้ชมที่แสดงความคิดเห็นมาอาจารย์ก็เห็นด้วยที่บอกว่าหวยบนดินเนี่ยมันเป็นตัวสกัดกั้นวงจรการดำเนินชีวิตในชุม
แน่นอนเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็พูดกันมาเยอะแล้ววันนี้ก็ตอบผมพยายามจะอ่านลายมือสวยๆนะแต่พอเวลาเซ็นชื่อแล้วอ่านยากจริงๆ
ครับ มีความเห็นดีๆอย่างนี้เข้ามาวันนี้มีข่าวที่เป็นข่าวล่าสุด กรณีของ ITV ศาลปกครองสูงสุดได้มีคำพิพากษาบอกว่าพูดง่ายๆก็คือว่าให้ ITV เนี่ยกลับไปจ่ายค่าสัมปทานก็คือปีละประมาณ 1,000 ให้ ITV เนี่ยกลับไปยึดเนื้อหาสาระตามสัญญาสัมปทานเดิมก็คือต้องมี
70%
สาระ 70% ศาลมีคำพิพากษามา
อยากจะยกมือไหว้ศาลจริงๆนะ ดีสุขผมคิดว่า ยังเชื่อได้ ตรงไปตรงมา ผมคิดว่าศาลปกครองเนี่ยนะครับทำหน้าที่ มากตั้งแต่ผมดูมานะ ผมก็มีความรู้สึกว่าศาลนั้นตรงไปตรง ไอทีวีก็ควรจะต้องน้อมรับและผมก็ดีใจแทนพนักงานไอทีวีนะครับ ออกมาน้อมรับเรียบร้อย
เอ๊ะแต่ก่อนหน้านี้เห็นเขามีประท้วง อะไรกันอยู่นะอาจารย์
นั่นแหละผมกำลัง อยากจะแสดงความ ไอทีวี
ครับ
ทำไมผมจะแสดงความยินดีกับไอทีวีทั้งนั้น
แล้วเขาก็ต้องจ่ายค่าสัมปทาน
ผมคิดว่าพนักงานไอทีวีเนี่ยจะได้กำลัง จากไอทีวี จากเดิมเนี่ยเขาเป็นลูกจ้าง
ครับ
และเป็นลูกจ้างบริษัทชินและ นี้เขาจะเป็นไทยแก่ตัวเพราะว่า คุณนิวัฒน์บุญทรง นะครับ ผมจำนามสกุลไม่ได้แล้วอะไรบุญทรงไพศาลอะไรนั่นนะครับ
ครับ
และลูกน้องของ สิทธิเสรีภาพไม่ได้สามารถทำ เหมือนกับที่เขาอยากจะทำ แต่นับจากนี้ไปนะครับถ้าหากว่า เรื่องค่า ที่จะต้องจ่าย ในที่สุด ITV ก็จะต้องบริหารใหม่เจ้าของเปลี่ยนเจ้าของ แต่ถ้าหากว่าเทมาเซกยอมเสียเงินประมาณแสนล้านค่าปรับ แล้วเขาเอาไปบริหารอันนั้นก็ต้องว่ากันต่อไป
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าคงจะเปลี่ยน และผมจะแสดงความยินดีกับพนักงาน ITV ที่ มีโอกาสได้เป็นไทยแก่ตัว
ครับ
และสามารถ ที่ของนักข่าวกองบรรณาธิการข่าวได้ ผมคิดว่า เขาน่าจะภูมิใจและดีใจนะ ขึ้น
ทำไมอาจารย์ ทำงานของเขามันจะดีกว่าเดิมมันจะสามารถทำได้ดีกว่าเดิม
ก็เพราะว่าที่ทำมาที่ผ่านมาใน ITV เนี่ยเวลาเขาจะเสนอข่าวอะไรบางอย่าง ทำนับตั้งแต่เซ็นเซอร์ตัวเองก็ดีหรือว่ามีคนอื่นเขาบอกไม่ให้ทำก็ดี
ครับ
มีพนักงาน ITV หลายคนมาเล่าให้ผมฟังอย่างเช่นกรณี ไปลอกข้อสอบที่รามคำแหง
ครับ
ข่าวมาถึงเวลาบ่ายปรากฏว่า ไปดูช่องอื่นไหม ดึงข่าวไว้ก่อนยังไม่ให้ออก แล้วพอดูช่องอื่นช่องอื่นเขาไม่กล้าออกก็เลยบอกเห็นไหมไม่ต้องออกอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ทางที่มันเป็นข่าวเมื่อมันเป็นข่าวมันก็จะต้องออกแต่ว่าในที่สุดข่าวก็คือข่าวแต่
ครับ ข่าวก็คือข่าวอ่ะ ครับ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับคุณสันติสุข
ครับ
เมื่อปี 2543 มีการเลือกตั้งใหญ่ คำปราศัยของหัวหน้าพรรคทั้งหลาย
ครับ
เต็มๆแต่พอไปถ่ายของประชาธิปัตย์เอา ทีวีไม่ให้ออก
ครับ
ผมยังจำได้ว่าตอนนั้น แล้วพนักงานคนไอทีวีก็ได้ไหม
ครับ
ผมเองเนี่ยตอนนั้นทำอยู่ช่อง 11 ได้ขอเทปที่บอกว่า ITV ไม่ให้ออกอากาศเนี่ยเอาไปออกช่อง 11 เลย ที่สุดออกมาแล้วก็ไม่เห็นมีอะไร
ครับ
แต่ว่า ITV เขาไม่ให้ออก ตัวอย่าง
ตกลงว่าถ้าเกิดว่าเจ้าของ ไอทีวีเนี่ยเป็นคนที่มี วงการเมืองบ้างหรือไม่ก็เป็นการทำงานของพนักงานที่เป็นสื่อมวลชนเนี่ยลำบากขึ้น
แน่นอน คุณสันติสุขรู้ที่มาของ ITV แล้วคุณจะเศร้า รู้ค่อนข้างจะดีเพราะว่า เราเคยต่อ ปีพฤษภาคมปี 2535 นะครับวันนั้นคือตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภา
ครับ
18 พฤษภา ถ้าคนที่อยู่ในเหตุการณ์จะกินไม่ได้นอนไม่หลับไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับบ้านเมืองเพราะว่าการฆ่ากันที่ถนนราชดำเนิน
ครับ
คุณจำลองศรีเมืองถูกจับตัวจำได้ไหมครับ
ครับ
แล้ววันนั้นเนี่ยนะครับก็มีคนตาย